ถึงเวลามารีวิวพร้อมกับคำแนะนำแล้วนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตรอคนนิดนึง คืออันนี้อยู่ในตะกร้านะคะ เดี๋ยวขอปักหมุดให้แป๊บหนึ่ง จะบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมา รีวิวให้ให้ทุกคนดูแล้วแหละ อาบน้ำเพื่อให้ผิวอ่ะมันดูมีความชุ่มชื้นนะ เออ นั่งอีกมุมนึง ต้องย้ายแล้วแหละ แต่ขี้เกียจย้ายตัว ต้องมาย้ายมาอยู่ตรงในอีกที่หนึ่งในครัวตรงนั้นมันเป็นแบบห้องนั่งเล่นไง ก็เลยรู้สึกว่าแบบขี้เกียจย้ายของเรื่องของเรื่องอาบน้ำเพื่อให้ผิวอ่ะมันดูมีความชุ่มชื้นนะ เออ นั่งอีกมุมนึง ต้องย้ายแล้วแหละ แต่ขี้เกียจย้ายตัว ต้องมาย้ายมาอยู่ตรงในอีกที่หนึ่งในครัวตรงนั้นมันเป็นแบบห้องนั่งเล่นไง ก็เลยรู้สึกว่าแบบขี้เกียจย้ายของเรื่องของเรื่อง